คุณเคยสงสัยไหมว่า กางเกงในที่คุณเลือกใส่ทุกวัน อาจกำลังทำร้ายสุขภาพของคุณอย่างเงียบๆ โดยเฉพาะถ้าคุณอายุเกิน หกสิบ ปี พฤติกรรมที่เคยทำมานาน อาจเสี่ยงต่อการติดเชื้อ ทำให้ผิวหนังเสียหาย หรือก่อปัญหาสุขภาพในระยะยาว อยู่กับฉันจนจบคลิปนี้นะคะ เพราะฉันจะบอก เจ็ด พฤติกรรมผิดพลาดที่แพทย์เตือนว่าคุณไม่ควรทำ โดยเฉพาะข้อที่ หก ซึ่งผู้หญิงส่วนใหญ่ทำทุกวัน โดยไม่รู้เลยว่ามันอันตรายแค่ไหน การดูคลิปนี้อาจช่วยคุณหลีกเลี่ยงความไม่สบายตัว และปกป้องสุขภาพได้อีกหลายปี ก่อนจะเริ่ม ถ้าคุณชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ให้ฉันด้วยนะคะ และอย่าลืมกดติดตาม เปิดกระดิ่งไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ถ้าคุณชอบคลิปนี้พิมพ์เลขหนึ่งไว้ในคอมเมนต์นะคะ ถ้าไม่ชอบพิมพ์เลขศูนย์เพื่อให้ฉันรู้ ฉันจะได้ทำคลิปที่ดีกว่าให้คุณในครั้งหน้า ตอนที่หนึ่ง หยุดใส่กางเกงในใยสังเคราะห์ทุกวัน เราจะเริ่มกันที่เรื่องที่ไม่ค่อยมีใครพูดถึง แต่สำคัญมาก โดยเฉพาะสำหรับผู้หญิงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป กางเกงในที่คุณใส่ทุกวันมานานหลายปี เราอาจโดนโฆษณาครอบงำ จากชุดชั้นในผ้าเนียน ผ้าลูกไม้ หรือกางเกงแนบเนื้อที่ระบายเหงื่อ มันดูหรูหรา สวมใส่สบายและดูดี แต่ความจริงที่แพทย์ผิวหนังและสูตินรีแพทย์กำลังเน้นย้ำสำหรับผู้หญิงสูงวัยคือ ผ้าใยสังเคราะห์ไม่ใช่เพื่อนของคุณอีกต่อไปแล้ว ฉันขอเล่าเรื่องส่วนตัวให้ฟังหน่อยนะคะ เมื่อไม่กี่ปีก่อน ฉันซื้อกางเกงในไร้ตะเข็บ ผ้าไนลอน แบบที่โฆษณากันเต็มอินเทอร์เน็ต มันนุ่มลื่นแนบเนื้อ สวมใส่สบาย ไม่เห็นรอยใต้กางเกงยีนเลย แต่ผ่านไปไม่กี่เดือน ฉันเริ่มรู้สึกคันเล็กๆ บางวันก็แสบๆร้อนๆ ตอนแรกฉันคิดว่าเป็นเพราะอายุ นี่คงเป็นอาการวัยหมดประจำเดือน ฉันคิดแบบนั้น ฉันถึงกับลองเปลี่ยนน้ำยาซักผ้า คิดว่าอาจแพ้สารเคมี แต่หลังจากคุยตรงๆกับคุณหมอ ฉันถึงรู้ว่าต้นเหตุจริงๆ คือตัวกางเกงในนั่นเอง ผ้าใยสังเคราะห์ เช่นโพลีเอสเตอร์ ไนลอน หรือสแปนเด็กซ์ แม้จะดูยืดหยุ่นและเรียบลื่น แต่มีปัญหาแอบแฝง คือมันกักเก็บความร้อนและความชื้น ทำให้บริเวณจุดซ่อนเรือนของเรากลายเป็นที่อับ อุ่นและชื้น ซึ่งเหมาะมากสำหรับการเจริญเติบโตของเชื้อราและแบคทีเรีย เมื่อเราอายุมากขึ้น โดยเฉพาะหลังวัยหมดประจำเดือน ระดับฮอร์โมนเอสโตรเจนจะลดลง ทำให้ผิวหนังบริเวณจุดซ่อนเรือนบางลง และบอบบางขึ้นมาก จุลินทรีย์ดีที่เคยปกป้องเราก็ลดลง อย่างแบคทีเรียแลคโตบาซิไล จึงเสี่ยงต่อการติดเชื้อหรือระคายเคืองได้ง่าย เมื่อรวมกับกางเกงในผ้าใยสังเคราะห์ที่เก็บเหงื่อเสียขับถ่าย หรือเสียดสีกับผิวหนัง ก็ยิ่งกระตุ้นให้เกิดอาการ เช่น คัน แสบ เชื้อรา หรือการติดเชื้อแบคทีเรียในช่องคลอด ตอนนี้ฉันเปลี่ยนมาใช้กางเกงในผ้าฝ้ายร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกวัน และขอบอกเลยว่ามันเปลี่ยนชีวิตจริงๆ อาจไม่ดูหรูหราเหมือนผ้าลูกไม้ แต่นี่คือคำจำกัดความหมายของคำว่าเซ็กซี่สำหรับฉัน คือการตื่นมาโดยไม่ต้องคัน ไม่ต้องทายา และรู้สึกสบายกับผิวของตัวเอง ผ้าฝ้ายระบายอากาศได้ดี ซึมซับความชื้น และอ่อนโยนต่อผิว ถ้าอยากใส่ผ้าลูกไม้หรือผ้าเนียนๆ ก็เก็บไว้สำหรับคืนพิเศษ ไม่ใช่ใส่ทุกวัน ถ้าไม่รู้จะเริ่มตรงไหน ให้มองหากางเกงในผ้าฝ้ายออร์แกนิก หรือแบรนด์ที่เน้นเรื่องการระบายอากาศ และตัดเย็บแบบไม่รัดแน่น ร่างกายของคุณจะขอบคุณคุณ และคุณจะสงสัยว่าทำไมเราไม่เปลี่ยนมาตั้งนานแล้ว เรื่องนี้ฉันเข้าใจดีเลย และคิดว่าผู้หญิงหลายคนก็คงรู้สึกเหมือนกัน เราทุกคนล้วนมีกางเกงในตัวโปรดที่เราไม่อยากทิ้ง ของฉันคือกางเกงในสีม่วงเข้ม ผ้านิ่มมากใส่สบาย ใส่มาตั้งแต่ช่วงต้นปี สองพัน คุณเคยสงสัยไหมว่า กางเกงในที่คุณเลือกใส่ทุกวัน อาจกำลังทำร้ายสุขภาพของคุณอย่างเงียบๆ โดยเฉพาะถ้าคุณอายุเกิน หกสิบ ปี พฤติกรรมที่เคยทำมานาน อาจเสี่ยงต่อการติดเชื้อ ทำให้ผิวหนังเสียหาย หรือก่อปัญหาสุขภาพในระยะยาว อยู่กับฉันจนจบคลิปนี้นะคะ เพราะฉันจะบอก เจ็ด พฤติกรรมผิดพลาดที่แพทย์เตือนว่าคุณไม่ควรทำ โดยเฉพาะข้อที่ หก ซึ่งผู้หญิงส่วนใหญ่ทำทุกวัน โดยไม่รู้เลยว่ามันอันตรายแค่ไหน การดูคลิปนี้อาจช่วยคุณหลีกเลี่ยงความไม่สบายตัว และปกป้องสุขภาพได้อีกหลายปี ก่อนจะเริ่ม ถ้าคุณชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ให้ฉันด้วยนะคะ และอย่าลืมกดติดตาม เปิดกระดิ่งไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ถ้าคุณชอบคลิปนี้พิมพ์เลขหนึ่งไว้ในคอมเมนต์นะคะ ถ้าไม่ชอบพิมพ์เลขศูนย์เพื่อให้ฉันรู้ ฉันจะได้ทำคลิปที่ดีกว่าให้คุณในครั้งหน้า ตอนที่หนึ่ง หยุดใส่กางเกงในใยสังเคราะห์ทุกวัน เราจะเริ่มกันที่เรื่องที่ไม่ค่อยมีใครพูดถึง แต่สำคัญมาก โดยเฉพาะสำหรับผู้หญิงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป กางเกงในที่คุณใส่ทุกวันมานานหลายปี เราอาจโดนโฆษณาครอบงำ จากชุดชั้นในผ้าเนียน ผ้าลูกไม้ หรือกางเกงแนบเนื้อที่ระบายเหงื่อ มันดูหรูหรา สวมใส่สบายและดูดี แต่ความจริงที่แพทย์ผิวหนังและสูตินรีแพทย์กำลังเน้นย้ำสำหรับผู้หญิงสูงวัยคือ ผ้าใยสังเคราะห์ไม่ใช่เพื่อนของคุณอีกต่อไปแล้ว ฉันขอเล่าเรื่องส่วนตัวให้ฟังหน่อยนะคะ เมื่อไม่กี่ปีก่อน ฉันซื้อกางเกงในไร้ตะเข็บ ผ้าไนลอน แบบที่โฆษณากันเต็มอินเทอร์เน็ต มันนุ่มลื่นแนบเนื้อ สวมใส่สบาย ไม่เห็นรอยใต้กางเกงยีนเลย แต่ผ่านไปไม่กี่เดือน ฉันเริ่มรู้สึกคันเล็กๆ บางวันก็แสบๆร้อนๆ ตอนแรกฉันคิดว่าเป็นเพราะอายุ นี่คงเป็นอาการวัยหมดประจำเดือน ฉันคิดแบบนั้น ฉันถึงกับลองเปลี่ยนน้ำยาซักผ้า คิดว่าอาจแพ้สารเคมี แต่หลังจากคุยตรงๆกับคุณหมอ ฉันถึงรู้ว่าต้นเหตุจริงๆ คือตัวกางเกงในนั่นเอง ผ้าใยสังเคราะห์ เช่นโพลีเอสเตอร์ ไนลอน หรือสแปนเด็กซ์ แม้จะดูยืดหยุ่นและเรียบลื่น แต่มีปัญหาแอบแฝง คือมันกักเก็บความร้อนและความชื้น ทำให้บริเวณจุดซ่อนเรือนของเรากลายเป็นที่อับ อุ่น และชื้น ซึ่งเหมาะมากสำหรับการเจริญเติบโตของเชื้อราและแบคทีเรีย เมื่อเราอายุมากขึ้น โดยเฉพาะหลังวัยหมดประจำเดือน ระดับฮอร์โมนเอสโตรเจนจะลดลง ทำให้ผิวหนังบริเวณจุดซ่อนเรือนบางลง และบอบบางขึ้นมาก จุลินทรีย์ดีที่เคยปกป้องเราก็ลดลง อย่างแบคทีเรียแลคโตบาซิไลจึงเสี่ยงต่อการติดเชื้อหรือระคายเคืองง่าย เมื่อรวมกับกางเกงในผ้าใยสังเคราะห์ที่เก็บเหงื่อเสียขับถ่าย หรือเสียดสีกับผิวหนัง ก็ยิ่งกระตุ้นให้เกิดอาการ เช่น คัน แสบ เชื้อรา หรือการติดเชื้อแบคทีเรียในช่องคลอด ตอนนี้ฉันเปลี่ยนมาใช้กางเกงในผ้าฝ้ายร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกวัน และขอบอกเลยว่ามันเปลี่ยนชีวิตจริง ๆ อาจไม่ดูหรูหราเหมือนผ้าลูกไม้ แต่นี่คือคำจำกัดความหมายของคำว่าเซ็กซี่สำหรับฉัน คือการตื่นมาโดยไม่ต้องคัน ไม่ต้องทายา และรู้สึกสบายกับผิวของตัวเอง ผ้าฝ้ายระบายอากาศได้ดี ซึมซับความชื้น และอ่อนโยนต่อผิว ถ้าอยากใส่ผ้าลูกไม้หรือผ้าเนียนๆ ก็เก็บไว้สำหรับคืนพิเศษ ไม่ใช่ใส่ทุกวัน ถ้าไม่รู้จะเริ่มตรงไหน ให้มองหากางเกงในผ้าฝ้ายออร์แกนิก หรือแบรนด์ที่เน้นเรื่องการระบายอากาศ และตัดเย็บแบบไม่รัดแน่น ร่างกายของคุณจะขอบคุณคุณ และคุณจะสงสัยว่าทำไมเราไม่เปลี่ยนมาตั้งนานแล้ว เรื่องนี้ฉันเข้าใจดีเลย และคิดว่าผู้หญิงหลายคนก็คงรู้สึกเหมือนกัน เราทุกคนล้วนมีกางเกงในตัวโปรดที่เราไม่อยากทิ้ง ของฉันคือกางเกงในสีม่วงเข้ม ผ้านิ่มมาก ใส่สบาย ใส่มาตั้งแต่ช่วงต้นปี สองพัน มันไม่ได้แค่พอดีตัว แต่มันเหมือนเป็นเพื่อนเก่าที่อยู่กับฉันมาหลายปี แต่บทเรียนสำคัญที่ฉันได้เรียนรู้คือ แม้แต่กางเกงในตัวที่เรารัก ก็มีอายุการใช้งาน และการใส่มันนานเกินไป อาจส่งผลต่อสุขภาพ ทุกครั้งที่เราซัก ตาก ใส่ เส้นใยของผ้าจะค่อยๆเสื่อม ยางยืดจะยืดออก ตะเข็บจะคลายตัว และจะเกิดรูเล็กๆ ที่มองไม่เห็น เมื่อเวลาผ่านไป เส้นใยผ้าเก่าๆ พวกนี้จะกลายเป็นที่สะสมของแบคทีเรีย เชื้อรา และจุลินทรีย์อื่นๆ แม้จะซักด้วยน้ำร้อน ใช้ผงซักฟอกแรงๆ หรือล้างน้ำหลายรอบ เชื้อพวกนี้ก็ยังอาจหลงเหลืออยู่ได้ สำหรับผู้หญิงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป เรื่องนี้ยิ่งน่ากังวล เพราะเรามีโอกาสติดเชื้อทางเดินปัสสาวะสูงขึ้น มีผิวหนังที่ไวต่อการระคายเคืองมากขึ้น โดยเฉพาะหากมีภาวะกลั้นปัสสาวะไม่อยู่ หรือมีของเหลวไหลซึมบ้างในแต่ละวัน กางเกงในที่หมดสภาพจะยิ่งเพิ่มความเสี่ยงพวกนี้เข้าไปอีก แพทย์แนะนำว่าควรเปลี่ยนกางเกงในใหม่ทุก หกถึงสิบสอง เดือน ตอนแรกฉันก็คิดว่าเกินไปไหม ของเก่ายังดูดีอยู่เลย แต่แล้วฉันก็คิดใหม่ คุณคงไม่ใช้แปรงสีฟันอันเดิมเป็น สิบ ปีใช่ไหมล่ะ เพราะมันเป็นเรื่องของสุขอนามัย กางเกงในก็เหมือนกัน มันอยู่แนบกับจุดที่บอบบางที่สุดของร่างกาย ดังนั้นความสะอาดคือเรื่องที่ไม่ควรมองข้าม เพื่อให้ไม่กระทบกระเป๋าตังค์มากเกินไป ฉันใช้วิธีเปลี่ยนทีละนิด ค่อยๆ ทยอยเปลี่ยนทุกไม่กี่เดือน เริ่มจากตัวที่สีซีด ยางยืดย้วย หรือเนื้อผ้าเริ่มบาง ไม่ต้องโยนทิ้งหมดในครั้งเดียว แค่ค่อยๆ เปลี่ยนอย่างมีสติ และความรู้สึกเวลาใส่กางเกงในตัวใหม่ มันก็เหมือนการดูแลตัวเองแบบเล็กๆ น้อยๆ แต่สำคัญมาก ลองเปิดลิ้นชักกางเกงในของคุณดูนะคะ ถ้ามีตัวที่ย้วย รูพรุน หรือใส่เพราะเสียดาย อาจถึงเวลาที่ต้องปล่อยวางแล้ว คุณสมควรได้รับกางเกงในที่ดูแลสุขภาพของคุณ ไม่ใช่ทำลายมัน ร่างกายของคุณไม่ใช่อายุ ยี่สิบห้า อีกแล้ว เราควรพูดความจริงกับตัวเอง ร่างกายของเราย่อมเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา นั่นไม่ใช่ความล้มเหลว แต่มันคือธรรมชาติของชีวิต แต่ผู้หญิงหลายคนรวมถึงตัวฉันเอง มักยึดติดกับความคิดว่า เรายังใส่กางเกงในแบบเดิมๆได้ เหมือนตอนวัย ยี่สิบ หรือ สามสิบ เราหลงเชื่อว่ากางเกงในที่รัดแน่น คือสิ่งที่ให้ความกระชับและสวยงาม แต่ความจริงแล้วมันอาจทำให้คุณไม่สบายตัว หรือถึงขั้นเป็นอันตรายต่อสุขภาพ โดยเฉพาะในวัย หกสิบ ปีขึ้นไป กางเกงในที่รัดแน่นอาจทำให้รู้สึกเหมือนเก็บทุกอย่างได้ดี แต่จริงๆ แล้วมันกำลังทำร้ายคุณแบบเงียบๆ เมื่ออายุมากขึ้น ผิวหนังจะบางและบอบบางมากขึ้น โดยเฉพาะบริเวณขาหนีบและเชิงกราน เนื้อผ้าที่รัดแน่นจะสร้างแรงกดทำให้เกิดการเสียดสี เจ็บ หรือแม้แต่เลือดไหลเวียนไม่ดี บางคนอาจเกิดภาวะที่ชื่อว่า Meralgia paresthetica คือเส้นประสาทที่ต้นขาถูกกดทับทำให้รู้สึกชาหรือแสบร้อน ฉันเองก็เคยเจอปัญหานี้ เพราะไม่ยอมใส่กางเกงในไซส์ใหญ่ขึ้น แม้จะรู้สึกไม่สบายตัว ฉันทนอยู่หลายเดือน เพียงเพราะไม่อยากยอมรับว่าร่างกายเปลี่ยนไป แต่ความจริงคือ เมื่อเราอายุมากขึ้น รูปร่าง น้ำหนัก หรือกล้ามเนื้อก็เปลี่ยนได้ นั่นไม่ใช่เรื่องผิด แต่มันคือเรื่องปกติที่ควรเข้าใจและยอมรับ กางเกงในของเราก็ควรเปลี่ยนไปตามร่างกายด้วย อย่าฝืนใส่กางเกงในที่รัดแน่น เลือกแบบที่ให้ความสบายและดีต่อสุขภาพแทน มองหากางเกงเอวสูงที่มียางยืดกว้าง นุ่ม และไม่บีบรัดผิว ผ้าที่เหมาะคือผ้าฝ้ายผสมที่ยืดหยุ่นได้ ใส่สบายแต่ไม่รัดแน่น กฎง่ายๆ คือ คุณควรสามารถสอดนิ้วเข้าใต้ขอบเอว และขอบขาได้อย่างง่ายดาย ถ้าทำไม่ได้ แปลว่ากางเกงในตัวนั้นแน่นเกินไป
การเปลี่ยนกางเกงในให้เหมาะกับร่างกายตอนนี้ ไม่ใช่การยอมแพ้ แต่มันคือการรักและดูแลตัวเอง ความสบายไม่ใช่เรื่องฟุ่มเฟือยในวัยนี้ แต่มันคือความจำเป็น คำแนะนำข้อนี้ทำให้ฉันประหลาดใจมาก ตอนที่ได้ยินครั้งแรก ฉันใส่กางเกงในเข้านอนมาตลอดชีวิต ไม่เคยคิดว่ามันอาจจะไม่ดี มันรู้สึกปลอดภัย สะอาด เหมือนเป็นสิ่งที่ควรทำ แต่หลังจากคุยกับสูตินรีแพทย์ ฉันก็ได้รู้ว่า การใส่กางเกงในตอนนอนทุกคืน อาจไม่เหมาะกับผู้หญิงวัย หกสิบ ปีขึ้นไป โดยเฉพาะหลังวัยหมดประจำเดือน เพราะอะไรนะหรอ เพราะบริเวณจุดซ่อนเรือนของเราต้องการหายใจ โดยเฉพาะเวลานอนที่ร่างกายอยู่นิ่งนานหลายชั่วโมง แม้แต่กางเกงในที่ระบายอากาศได้ดี ก็ยังสามารถกักเก็บความชื้นและความร้อน ทำให้บริเวณนั้นกลายเป็นที่ชื้นและอบอ้าว ซึ่งเหมาะกับการเจริญเติบโตของเชื้อราและแบคทีเรีย โดยเฉพาะคนที่มีปัญหากลั้นปัสสาวะไม่อยู่ มีของเหลวซึมออกมาเล็กน้อย หรือมีผิวบอบบาง การไม่มีการระบายอากาศตอนนอน อาจทำให้คัน มีกลิ่น ผื่น หรือแม้แต่ติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะ แพทย์ผู้เชี่ยวชาญแนะนำว่า ผู้หญิงวัยหลังหมดประจำเดือน ควรลองไม่ใส่กางเกงหน่อยนอน สัก สองถึงสาม คืนต่อสัปดาห์ หรือทุกคืน เพื่อให้ผิวได้ระบายอากาศและฟื้นฟูตัวเอง ตอนแรกฉันก็ไม่ค่อยกล้า มันรู้สึกแปลกและไม่คุ้นเลย แต่ฉันเริ่มจากการเปลี่ยนมาใส่กางเกงนอนผ้าฝ้ายหลวมๆแทนกางเกงใน แค่หนึ่งสัปดาห์ ฉันก็รู้สึกแตกต่าง ผิวบริเวณนั้นไม่คัน ไม่ระคายเคือง และฉันนอนหลับสบายขึ้นมาก สำหรับใครที่ยังไม่กล้าปล่ายตัวหมด ให้เริ่มจากชุดนอนหลวมๆ กางเกงผ้าฝ้ายหรือเดรสนอนยาว สิ่งเล็กๆ น้อยๆ แบบนี้สามารถลดการติดเชื้อได้มาก มันไม่ใช่การทิ้งกางเกงใน แต่คือการให้ร่างกายได้พัก ในเวลาที่มันต้องการพักจริงๆ ลองดูสักคืนสองคืน แล้วคุณจะประหลาดใจว่าความรู้สึกเบาและโล่งมันดีแค่ไหน ทั้งทางกายภาพและจิตใจ การดูแลตัวเองอย่างอ่อนโยน คือหนทางของการแก่ไปอย่างสง่างาม หลายปีที่ผ่านมา ฉันเคยหลงรักกลิ่นหอมจากน้ำยาซักผ้า กลิ่นลาเวนเดอร์ กลิ่นลมภูเขา กลิ่นทะเลแบบสดชื่น ขวดสวยๆ เหล่านี้ทำให้ฉันมั่นใจว่าเสื้อผ้าโดยเฉพาะกางเกงในต้องสะอาดและหอมแน่นอน ฉันเคยเชื่อแบบนั้นจริงๆ แต่สิ่งที่ฉันไม่รู้คือ กลิ่นหอมเหล่านั้นซ่อนสารเคมีที่อาจทำร้ายผิวเราช้าๆ โดยเฉพาะบริเวณที่บอบบางที่สุด ฉันต้องใช้เวลาหลายเดือนในการสงสัยว่าทำไมถึงคันและระคายเคืองบริเวณจุดซ่อนเรือนอยู่ตลอดเวลา ฉันเปลี่ยนแบรนด์กางเกงใน ลองทั้งผ้าฝ้าย ผ้าใยสังเคราะห์ ใส่แผ่นอนามัย แต่ก็ยังคันอยู่ดี บางวันถึงกับมีผื่นแดงหรือแสบๆ จนวันหนึ่ง ฉันเล่าให้หมอฟัง แล้วหมอก็ถามเพียงประโยคเดียวว่า ใช้น้ำยาซักผ้ายี่ห้ออะไรคะ นั่นคือจุดเปลี่ยนเลยค่ะ ฉันถึงได้รู้ว่าน้ำยาซักผ้าหลายยี่ห้อ โดยเฉพาะที่มีกลิ่นหอม มีทั้งน้ำหอม สี และสารเคมีที่ติดอยู่บนเสื้อผ้า แม้จะซักล้างแล้วก็ตาม และแน่นอน กางเกงในที่แนบกับผิวมากที่สุด ก็รับผลกระทบเต็มที่ พวกสารตกค้างเหล่านี้จะเสียดสีกับผิวตลอดทั้งวัน โดยเฉพาะเวลามีเหงื่อหรือของเหลวอื่นๆ สำหรับผู้หญิงวัย หกสิบ ปีขึ้นไป ผิวบริเวณนี้จะบางลง มีน้ำมันธรรมชาติน้อยลง จึงไวต่อการระคายเคืองมากเป็นพิเศษ บางคนถึงขั้นติดเชื้อรา หรือมีอาการคันเรื้อรัง และยังไม่หมดแค่นั้น น้ำยาปรับผ้านุ่มที่ฉันเคยรัก ก็กลายเป็นปัญหาใหญ่ไม่แพ้กัน แม้มันจะทำให้ผ้านุ่ม หอม แต่จริงๆ แล้วมันเคลือบเสื้อผ้าด้วยสารคล้ายแว็กซ์ที่กั้นไม่ให้อากาศถ่ายเท
กลายเป็นกับดักของความชื้น และแหล่งเพาะพันธุ์ของเชื้อโรค หลังจากรู้ทั้งหมดนี้ ฉันเปลี่ยนทันที มาใช้น้ำยาซักผ้าแบบไม่มีน้ำหอม สูตรอ่อนโยนสำหรับผิวแพ้ง่าย ไม่มีสี ไม่มีสารเคมีรุนแรง และเพิ่มขั้นตอนพิเศษอีกอย่างคือ การล้างรอบที่สองเพื่อให้มั่นใจว่าสารตกค้างถูกชะล้างออกหมด แค่เปลี่ยนนิดเดียว อาการคันและความไม่สบายตัวหายไปหมด ผิวรู้สึกสะอาด นุ่ม ไม่ระคายเคืองอีกเลย ถ้าคุณยังลังเลอยู่ เพราะเสียดายกลิ่นหอม ขอบอกเลยว่า กลิ่นหอมเหล่านั้นไม่ใช่ความสะอาดจริง แต่มันคือกลิ่นเคมีที่อาจทำร้ายคุณ คุณควรให้สิ่งที่ดีที่สุดกับร่างกาย โดยเฉพาะผิวที่บอบบาง มองหาผลิตภัณฑ์ที่เขียนว่า Free and Clear หรือ Hypoallergic และอ่านส่วนผสมให้ดี เพราะแค่เปลี่ยนผลิตภัณฑ์ซักผ้า คุณก็อาจเปลี่ยนสุขภาพผิวของคุณไปได้เลย ฉันเคยใส่แผ่นอนามัยเป็นประจำ แทบทุกวันตลอดหลายปีที่ผ่านมา เหมือนผู้หญิงส่วนใหญ่ ฉันเติบโตมากับความเชื่อที่ว่า แผ่นอนามัยคือสิ่งจำเป็นสำหรับความสะอาด มันทำให้รู้สึกมั่นใจ สดชื่น และคุมได้ ไม่ว่าจะมีตกขาวเล็กน้อย หรือแค่อยากรู้สึกสะอาด การใส่แผ่นอนามัยกลายเป็นนิสัยที่ไม่เคยตั้งคำถาม แต่ความจริงที่ฉันได้เรียนรู้จากหมอ และจากประสบการณ์ของตัวเองก็คือ การใส่แผ่นอนามัยทุกวันอาจทำร้ายเรามากขึ้น โดยเฉพาะเมื่ออายุมากขึ้น ปัญหาอยู่ที่โครงสร้างของแผ่นอนามัยเอง แม้จะบางแค่ไหน แต่แผ่นอนามัยส่วนใหญ่ทำจากพลาสติก มีสารยึดติด และใยสังเคราะห์ สิ่งเหล่านี้ไม่ระบายอากาศ แต่กลับกักเก็บความร้อนและความชื้นเอาไว้ใกล้จุดซ่อนเรือนของเรา เป็นพื้นที่ที่เหมาะอย่างยิ่งสำหรับการเจริญเติบโตของเชื้อราและแบคทีเรีย และความจริงคือ เราไม่ค่อยเปลี่ยนแผ่นอนามัยระหว่างวัน เพราะไม่มีเวลาหรือไม่สะดวก นั่นหมายความว่าเรากำลังใส่แหล่งหมักเชื้อโรค ติดตัวไว้ทั้งวันโดยไม่รู้ตัว หลังวัยหมดประจำเดือน ผิวหนังบริเวณจุดซ่อนเรือนจะบางลง เพราะเอสโตรเจนลดลง มันบอบบางมากขึ้น และมีแนวโน้มที่จะฉีกขาดง่าย ภูมิคุ้มกันธรรมชาติก็ลดลง เมื่อรวมกับความอับชื้นจากแผ่นอนามัยที่ใส่ตลอดวัน ก็เหมือนเรากำลังเร่งปัญหาให้เกิดเร็วขึ้น หลายคนอาจมีอาการคันเรื้อรัง มีกลิ่นไม่พึงประสงค์ หรือเป็นเชื้อราในช่องคลอดบ่อยขึ้น ซึ่งเป็นสิ่งที่เราพยายามหลีกเลี่ยงด้วยแผ่นอนามัยนั่นแหละ ฉันไม่ได้บอกว่าแผ่นอนามัยเป็นศัตรู เพราะในบางวันที่มีตกขาวมากผิดปกติ หรือมีรอบเดือน มันก็ยังมีประโยชน์อยู่ แต่การใส่แผ่นอนามัยทุกวันเผื่อไว้คือสิ่งที่ไม่ควรทำ ถ้าจำเป็นต้องใส่จริงๆ ให้เลือกแบบที่ทำจากผ้าฝ้าย ไม่มีน้ำหอม และไม่มีสารเคมี และควรเปลี่ยนทุก สี่ถึงหก ชั่วโมง อย่าใส่แผ่นเดียวทั้งวันเด็ดขาด หรือดียิ่งกว่านั้น หยุดใช้ไปเลยถ้าไม่จำเป็น เพราะร่างกายของเราต้องการ อากาศ ถ่ายเท และความสมดุลตามธรรมชาติ ไม่ใช่ถูกอัดไว้ใต้แผ่นพลาสติก เมื่อฉันหยุดใส่แผ่นอนามัยทุกวัน ฉันกลัวว่าจะรู้สึกไม่สะอาด แต่ความจริงคือ ฉันรู้สึกสบายตัวมากขึ้น เย็นขึ้น ไม่คัน และสุขภาพของผิวก็ดีขึ้นชัดเจน ฉันถึงได้เข้าใจว่า ความสะอาดที่แท้จริง ไม่ใช่มาจากการใส่ผลิตภัณฑ์ที่โฆษณาว่าทำให้สะอาด แต่มาจากการให้ร่างกายได้หายใจ ถ้ายังไม่พร้อมตัดขาดจากแผ่นอนามัยทันที ให้เริ่มจากลดจำนวนวันที่ใช้ก่อน ใช้เฉพาะวันที่รู้สึกจำเป็นจริงๆ ร่างกายของคุณจะขอบคุณคุณแน่นอน และคุณอาจแปลกใจว่ามันรู้สึกเป็นอิสระแค่ไหน เรามาคุยเรื่องที่หลายคนไม่กล้าพูดแม้แต่กับเพื่อนสนิท ปัญหาปัสสาวะเล็ดเล็กน้อย ไม่ว่าจะมาจากการหัวเราะแรง จามหรือไอ
ความจริงคือ ปัญหานี้พบได้บ่อยมาก โดยเฉพาะในผู้หญิงที่อายุมากขึ้น และมันไม่ใช่เรื่องที่ต้องอับอาย ไม่ใช่ความล้มเหลว แต่มันคือเป็นความเป็นจริง หลังจากคลอดลูก วัยหมดประจำเดือน หรือการเปลี่ยนแปลงของกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกราน สิ่งสำคัญคือ วิธีที่เรารับมือกับปัญหานี้ โดยเฉพาะการเลือกกางเกงใน สามารถส่งผลโดยตรงต่อความสบายและความมั่นใจของเราได้เลย ฉันเคยคิดว่า ถ้าแค่ปัสสาวะเล็ดนิดหน่อย ก็แค่ใส่แผ่นอนามัย หรือกางเกงในหนาหน่อยก็พอแล้ว แต่ฉันคิดผิด วิธีแบบนั้นเป็นแค่การแก้ปัญหาแบบชั่วคราว ไม่ได้แก้ตรงจุด บางครั้งยิ่งทำให้รู้สึกอับชื้น หรือไม่กลิ่นมากกว่าเดิมด้วยซ้ำ ฉันเริ่มหาข้อมูลและปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ จนได้รู้ว่า กางเกงในที่คุณใส่ทุกวันมีผลอย่างมากต่อปัญหานี้ กางเกงในที่หลวมเกินไปจะไม่ดูดซับความชื้นทำให้รู้สึกเปียกไม่สบาย ส่วนกางเกงในที่รัดแน่นเกินไป จะทำให้เกิดแรงเสียดสี อับชื้น และอาจระคายเคือง โดยเฉพาะผิวที่บอบบาง และถ้าเป็นผ้าใยสังเคราะห์ เช่น โพลีเอสเตอร์ หรือผ้าลูกไม้ มันแทบไม่ดูดซับอะไรเลย ปล่อยให้ความชื้นค้างอยู่ ทำให้เกิดกลิ่น หรือเชื้อราตามมาได้ง่าย
สิ่งที่เปลี่ยนชีวิตฉัน คือการพบกับกางเกงในสำหรับผู้มีปัญหาปัสสาวะเล็ดโดยเฉพาะ อย่าเพิ่งนึกถึงผ้าอ้อมผู้ใหญ่แบบในอดีตนะคะ เพราะตอนนี้มีแบบที่ดูเหมือนกางเกงในปกติ บาง นุ่ม สวย ใส่แล้วรู้สึกมั่นใจมาก สิ่งที่พิเศษคือมันดูดซับของเหลวได้ดี มีชั้นกันกลิ่น และเนื้อผ้าที่ช่วยให้ผิวแห้งตลอดวัน ไม่จำเป็นต้องรอให้ปัสสาวะเล็ดเยอะ เพราะหลายแบรนด์มีรุ่นสำหรับผู้ที่มีอาการเล็ดเพียงเล็กน้อย ถ้าคุณมีปัญหาเล็ดมากกว่าสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง แพทย์แนะนำให้ลองเปลี่ยนจากการใช้แผ่นอนามัยมาใช้กางเกงในเฉพาะทางแบบนี้แทน มันคือการดูแลตัวเองแบบจริงจัง ไม่ใช่การยอมแพ้ แต่คือการเลือกความสบายและความมั่นใจกลับคืนมา เวลาจะเลือกซื้อให้มองหาผ้าที่ระบายอากาศได้ดี เช่น ผ้าฝ้ายหรือผ้าแบมบูผสม และเลือกแบบที่กระชับพอดีไม่รัดแน่น บางแบรนด์ยังออกแบบให้สวยงาม มีลูกไม้หรือสีสดใส ไม่จำเป็นต้องแลกความสวยกับการใช้งาน การเปลี่ยนมาใช้กางเกงในแบบนี้ เป็นการเปลี่ยนเล็กๆ แต่เปลี่ยนความรู้สึกทั้งวัน คุณไม่ต้องกลัวว่าจะเปียก ไม่ต้องกังวลเรื่องกลิ่น ไม่ต้องวิ่งเข้าห้องน้ำทุกครั้งที่หัวเราะแรง หากยังลังเล ให้ลองใช้ในวันที่คุณต้องเคลื่อนไหวเยอะ หรือวันที่ต้องออกไปข้างนอกนานๆ แล้วคุณจะรู้ว่าความมั่นใจที่ได้กลับมาคุ้มค่าขนาดไหน นี่คือ เจ็ด ข้อควรเปลี่ยนเกี่ยวกับกางเกงใน เพื่อดูแลสุขภาพของคุณ ให้คุณแก่ไปอย่างมั่นใจและมีศักดิ์ศรี เราได้พูดถึงการเลือกผ้าที่เหมาะสม การทิ้งของเก่า การหลีกเลี่ยงความรัดแน่น การเปิดโอกาสให้ผิวได้หายใจ การเปลี่ยนน้ำยาซักผ้า การลดการใช้แผ่นอนามัย และการใส่ใจต่อปัญหาปัสสาวะเล็ดอย่างเข้าใจ คุณเรียนรู้อะไรจากคลิปนี้บ้าง มีอะไรที่คุณจะลองทำเลยวันนี้ พิมพ์บอกไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้หญิงคนอื่นๆ ถ้าคุณชอบเนื้อหานี้ ฝากกดไลค์ แชร์ และติดตามช่อง เพื่อเคล็ดลับดีๆ ในการดูแลตัวเองให้ฉลาดและสวยในวัยเกษียณ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้คุณสุขภาพดี สวยอย่างมีคุณค่า และมั่นใจทุกวันค่ะ